สวัสดีครับพบกับช่องไทบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้นะครับ วันนี้ก็ มาดูเจ้าคุณปู่เกษตรครับ ก็ท้ายฤดูกาลแล้วครับ เกี่ยวแปลงนี้แล้วก็ไปเก็บ อีกฝั่งหนึ่งก็หมดแล้วครับ ทีนี้ก็สาหัสพอสมควรครับ เจอข้าวหนาข้าวล้มครับ แต่ละคันครับหนักอยู่ครับ ท้ายฤดูกาลครับ ทีนี้ก็ได้ข้าวดีค่อนข้างดีกันครับ ส่วนเจ้าของรถเกี่ยวก็ปีนี้ก็ช้ำไปหลายเจ้าครับ รถพังค่อนข้างเยอะเลยครับ เจอข้าวล้มข้าวหนาไปก็ ถือว่า รถช้ำเยอะเลยครับ เห็นหลายๆคันเขาทำถึงก็ มันก็มีโอกาสพังเหมือนกันหมดแหละครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็ที่เจ็บช้ำของรถเกี่ยวคือตอครับ กับสะถมครับนาโลกอะไรเงี้ยครับ นั่นคือสิ่งที่รถเกี่ยวที่ช้ำที่สุดครับ ช้ำแบบไม่บอกกันครับ เสียหายหลายแสนนะครับ เจอกันแบบนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาครับปีนี้ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ มีโอกาสได้ตามไปถ่ายครับ โซนต่างถิ่นบ้างครับ ว่าแตกต่างกันยังไงครับข้าวแต่ละชนิดครับมันก็ ความสูงความหนา ลำต้นมันไม่เหมือนกันครับพื้นที่ครับ นั่นแหละครับ ส่วนเจ้าคันนี้ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้แข่งกับใครครับ แข่งกับตัวเองก็พอครับ เอาให้เสร็จงานลูกค้าประจำครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าลมเต็มตัวแล้วครับ ลมค่อนข้างแรงเลยครับ ก็ฤดูกาลนี้ก็ร่นวันมาอีกครับ ปกติเสร็จสิ้นเดือนครับ อันนี้เพิ่งวันที่ 20 กว่าครับ ก็ข้าวหมดแล้วครับ เหมือนร่นลงมาเรื่อยๆครับ จากเดือนไม่ถึงเดือนครับ เมื่อวานก็เห็นว่าโซ่หลุดครับ เพราะว่ามันเป็นโซ่เก่าข้างหนึ่งครับ โซ่ใหม่เส้นหนึ่งครับ โอเคครับ คลิปไม่ยาวมากครับ เดี๋ยวน่าจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ โอเคครับ ไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ